ถั่วฝักยาวอายุ 35 วันของเราเริ่มติดดอกออกผลแล้วครับผม สังเกตเห็นไหมครับ โอ้โห ดอกของเขาทางด้านนอกนะครับ อันนี้ด้านนอกนะครับผม ทั้งติดดอกทั้งติดฝักมาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้วอายุ 35 วัน ปลูกผักบนคันนาเห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นด้านในนะครับ เมื่อกี้ด้านนอกครับผม อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ เช้าวันสดใสวันนี้นะครับ พามาชมแปลงผักถั่วฝักยาวที่เราปลูกบนคันนานะครับ ผมคันนาทองคำปลูกผักบนคันนานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ การทำค้างถั่ว การปลูกแตงปลูกผักนะครับผมบนคันนา ตอนนี้ผมจะปลูกถั่วฝักยาวนะครับ แปลงนี้นะครับ ผมถั่วฝักยาวทำค้างมา เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ต้นถั่วฝักยาวของเราอายุได้ 7 อาทิตย์นะครับ 7 5 35 วันนี้วันจันทร์อังคารก็อายุได้ 36 37 วันนะครับผม ตอนนี้เขาก็เริ่ม เลื้อยขึ้นด้านบนแล้วนะครับ ผมยอดเขาก็เริ่ม จะ ขึ้นด้านบนแล้วนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็เริ่มติดดอกออกผลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมเห็นอะไรขาวๆไหมครับ บริเวณโคนต้นนะครับผม นี่ในช่วง 1 เมตรเลขหลังจากนับจากบริเวณโคนต้นนะครับ เขาก็จะ ติดดอกออกผลให้เรา ได้เก็บผลผลิตแล้วนะครับ ผมพาไปชมใกล้ๆนะครับผม ไปเลยครับนี่นะครับแปลงถั่วฝักยาวที่เราปลูกไว้นะครับผม 35 36 วันนะครับ 36 วันดูดอกของเขาสิครับผมโอ้โห นี่คือแปลงถั่วที่ ปลูกไว้บนคันนานะครับ ปลูกผักแบบไม่ต้องรดน้ำนะครับผมเพราะว่าบนคันนาของเราจะมีน้ำล้อมรอบนะครับ อันนี้คือแปลงนานะครับ แปลงฝั่งขวา แปลงฝั่งซ้ายก็จะเป็น น้ำเต็มแปลงนาเหมือนกันครับผม ส่วนตรงกลางก็จะปลูกผักนะครับผมเลือกที่จะปลูกถั่วฝักยาวนะครับ เป็นพืชที่น่าปลูกอีกหนึ่งชนิดนะครับ ผมปลูกไว้ บนคันนานะครับผมเราไม่ต้องรดน้ำ ไม่ต้องดูแลมากมาย ยิ่งฤดูตอนนี้เป็นฤดูฝนนะครับ เขาจะทำให้ ต้นถั่วของเราชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับ ผมปลอดภัยปลอดโรคนะครับ อาจจะมีเพลี้ยมีหนอนแต่ก็น้อยมากๆนะครับ ผมเพราะว่า เป็นหน้าฝนนะครับ และที่สำคัญผมปลูกบริเวณ โล่งและโปร่งนะครับ ดูบริเวณพื้นข้างเคียงครับผมจะไม่มีต้นไม้เลยนะครับ ผมจะเป็นแปลงนาแล้วก็เป็น ค้างถั่วฝักยาวของผมครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาครับผมจะ โล่งโปร่งลมพัดผ่านได้สะดวกนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญแปลงผัก ที่ผมทำค้างนะครับ ผมก็จะทำค้างขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะครับผมเพราะว่าการทำค้างขึ้นมาข้างบนแบบนี้จะช่วยให้แปลงถั่วฝักยาวของเรานั้นไม่พันกันนะครับผมไม่พันกันยังไง มองดูอย่างนี้เหมือนยอดเขาจะติดกันนะครับ แต่ถ้ามองดูด้านข้างเห็นไหมครับ นี่เขาจะมีช่องของเขาเพื่อให้ลมพัดผ่านได้ ทุกช่องนะครับผมสามารถมือพัดผ่านได้อย่างสบายใบของเขาจะไม่ชนกันนะครับผมนี่การทำค้างถั่วแบบนี้ทำให้ถั่วฝักยาวของเรา ปลอดภัยปลอดโรค ได้อย่างดีเลยนะครับผมเป็นหนึ่งเหตุผลที่ หลายๆท่านถามมาว่าทำไมแปลงผักนี้ ไม่มี เพลี้ยไม่มีหนอนจริงๆหนอนก็มีอยู่นะครับแต่เพลี้ยปีนี้ยังไม่เห็นนะครับผมเพราะว่า ยังเริ่มฤดูกาลอยู่เลยนะครับผม เพลี้ยยังไม่มาเพราะว่ายังมีฝนแล้วก็ลมพัดผ่านอยู่ตลอดเวลาทำให้แปลงถั่วฝักยาวของเรานั้น โปร่งโล่งสบายนะครับผมเห็นไหมครับในหนึ่งเถาหนึ่งเครือเห็นไหมครับเขาจะมีประมาณ 4-5 ต้น 4-5 ต้น 4-5 เถานะครับ ที่เลื้อยพันกันขึ้นมาเห็นไหมครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ1เถานะครับ เพราะว่าเราได้ทำการเด็ดยอดนะครับใน1ต้น ระยะห่างที่ผมปลูกก็คือนี่แหละครับระยะห่างของถั่วฝักยาวประมาณนี้ประมาณ10 เซนนะครับผม 10-15 เซน ระยะห่างของต้นที่ปลูกนะครับก็เหมือน ระยะห่างของเชือกนะครับเมื่อปลูกได้ประมาณ 15-20 วันนะครับผมเราก็ทำการเด็ดยอดนะครับเด็ดยอดใน1ต้นเขาก็จะแตกออกมาประมาณ 3-5 ยอดนะครับผม ใน1ต้นนะครับผมเขาก็จะแตกออกมา 3-5 ยอด ใน1ยอดเขาก็จะเลื้อยพันกันไปเรื่อยๆนะครับใน เชือกฟางที่เรามัดนะครับผม ที่ทำค้างขึ้นมา เราต้องมาทำการจัดระเบียบยอดถั่วของเขาให้เขาเลื้อยตาม ค้างเลื้อยขึ้นไปสูงขึ้นไปด้านบนนะครับผม และจะทำให้ ยอดถั่วของเขาไม่พันกันนะครับเพราะว่าเราทำค้างแบบนี้นะครับผม ถั่วแบบนี้ ยอดถั่วธรรมชาติของยอดถั่วนะครับเขาก็จะเลื้อยพันกันนะครับผมแต่ตอนนี้เราจะ ทำการบังคับเขาให้เลื้อยไปตามเส้นที่เรากำหนดไว้นะครับก็จะเลื้อยยาวขึ้นไปเรื่อยๆถึงด้านบนนะครับ เมื่อถึงด้านบนเราก็จะ ทำการจัดยอดของเขานะครับให้เลื้อยต่อไปจนสุดด้านนู้นนะครับผม ด้านนู้นนะครับ เราจะบังคับยอดเขาให้เลื้อยจนสุด ด้านปลายแล้วเขาก็จะม้วนคืนกลับมาแล้วก็เวลาออกดอกเขาก็จะออกดอกออกฝัก หย่อนลงจากด้านบนแบบนี้นะครับผม นี่คือการประโยชน์ของการทำค้างถั่วแบบนี้นะครับ ปลอดภัยปลอดโรคนะครับผม ปลอดภัยปลอดโรคไหมก็สังเกตได้ครับว่าตอนนี้ไม่มีเพลี้ยเลยนะครับหนอนอาจจะเจอบ้างนะครับตอนนี้ผมก็เจอหนอนอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับ มาจัดยอดเมื่อเช้านะครับแต่ว่า ก็ แบ่งๆกันไปครับ <laughs> ธรรมชาตินะครับเนื่องจากเราไม่ฉีดยาฆ่าแมลงใดๆทั้งสิ้นก็จะ ทำให้เขามีเพลี้ยมีหนอนเป็นเรื่องปกตินะครับผมอันนี้ด้านในนะครับสังเกตเห็นดอกเขาไหมครับ ดอกเขาจะ ขึ้นเยอะมากเห็นไหมครับบริเวณโคนต้นนะครับ อันนี้ด้านข้างในนะครับส่วนด้าน ข้างนอกของเขานะครับ นี่มันไม่ได้เป็นด้านเดียวนะครับ ด้านข้างนอกก็ดอกเช่นกันนะครับ อันนี้คือด้านหลัง ของแปลงผักนะครับ เราจะทำยอดให้เขาเลื้อยไปทางด้านทิศ ตะวันออกก็คืออยู่ด้านนี้นะครับ ด้านทิศตะวันออก เราก็บังคับยอดเขาไปด้านโน้น ส่วนด้านนี้ด้านหลังก็จะได้รับแสงอาทิตย์เมื่อทิศตะวันตก เห็นไหมครับเขาก็จะออกดอกให้เราแบบนี้ ไม่ได้เก็บด้านเดียวนะครับ เราเก็บ2ด้านนะครับ ถั่วฝักยาวครับ จากนั้นเขาก็จะ เริ่มติดดอกออกผลนะครับ เห็นไหมครับผม เริ่มแล้วครับผม อายุได้ประมาณ30วันเขาก็เริ่ม ตอนนี้อายุได้ 36-37 วันนะครับ เขาก็เริ่ม ติดดอกออกผลบางช่อบางฝักก็เริ่ม เป็นผลแล้วนะครับผม นี่ครับผม ฝักนี้เริ่มยาว นู่นฝักนู้นยิ่งยาวแล้วนะครับผม นี่การปลูกถั่วฝักยาวนะครับทำให้ เราได้ทานผักที่ปลอดภัยนะครับ เป็นพืชที่ปลูกง่ายนะครับ เหมาะสำหรับการปลูกพืชหน้าฝนมากๆนะครับ ปลูกถั่วฝักยาว ทำให้แปลงผักของเรา ไม่ต้องรดน้ำนะครับ เพราะว่าในแปลงนาเรามีน้ำอยู่แล้วนะครับ เราก็ทำการ ใส่ปุ๋ยดูแลเขาอย่างดีแค่นั้นนะครับผม ที่เหลือก็เก็บผลผลิตอย่างเดียวครับ ถั่วฝักยาวบนคันนาทองคำนะครับผมนี่นะครับการปลูกพืชผัก ที่แบบว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เราปลูกมาตั้งแต่เด็กแต่ก่อนเราอาจจะไม่สนใจนะครับ เหมือนลูกตอนนี้ก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ก็ให้มาช่วย ทำ ก็มาช่วยปลูกอยู่นะครับผมแต่ว่า ไม่ได้จริงจังอะไรมากมายส่วน พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่อยู่บ้านนะครับผมเขาก็จะปลูกตั้งแต่ สมัยเราเด็กๆนะครับ เราอาจจะยังไม่สังเกตนะครับบนหัวไร่ปลายนาเขาก็จะปลูกถั่วฝักยาวเลยนะครับผมแต่ก็ทำค้างแบบปกตินะครับ ก็คือการทำค้างแบบใช้ไม้ สานกันขึ้นไปด้านบนนะครับทำให้ยอดถั่วของเรา เป็นหนอนเป็นเพลี้ยนะครับผมแต่ว่าเราก็มาประยุกต์ใช้นะครับนำมาประยุกต์โดยการทำค้างถั่วแบบนี้นะครับผม ทำให้ถั่วของเราปลอดภัยจากโรค จากหนอนจากแมลงมีบ้างแต่ก็น้อยมากๆนะครับ สังเกตอะไรสีขาวๆครับอันนี้ด้านขวานะครับผม อันนี้ด้านซ้ายนะครับผมเห็นไหมครับเขาออกดอกออกผล เริ่มมาแล้วครับผมอายุ35วัน เป็นดอกออกผลเต็มเลยครับผมนี่เป็นพืชที่น่าปลูกอีกหนึ่งชนิดนะครับ อยากแนะนำให้ปลูกเลยนะครับ คะน้านะครับผมยิ่งคะน้าที่เราได้ทำการดันใหม่นะครับ ปรับพื้นที่นาใหม่ๆนะครับ ดันมาจะมีหญ้าขึ้นเกิดน้อยนะครับ เพราะฉะนั้น เป็นแหล่ง สะสมอาหารอย่างดีเลยนะครับ ผมบริเวณคันนานะครับ เราก็ทำการ ปลูกเลยครับผมแตงกวาแตงร้าน ปลูกบนคันนาปลูกไว้ได้ทานแน่นอนครับผม พืชผักสวนครัวของเราเก็บไว้ ทานได้ตลอดนะครับ ทุกวันนะครับ ผลผลิตที่เก็บได้ ก็จะมีแปลงหนึ่งนะครับ ที่ผมปลูกไว้ฝั่งทางนู้นก็คือแปลงนู้นนะครับเห็นไหมครับ ที่เคยปลูกไว้ตั้งแต่ช่วง หว่านข้าวนะครับ ผมแปลงนั้นนะครับ ผม ทุกวันนี้ก็ยังได้เก็บทุกวันนี้ครับผลผลิตของเขา นี่หนึ่งวันละ 2-3 กรัมนะครับ ผมได้เยอะเลยนะครับ ผมวันหนึ่งก็เก็บมาเรื่อยๆนะครับ ได้ขายได้แจกได้แบ่งได้ปันญาติพี่น้องทำบุญทำทาน นี่คือความสุขที่เราสร้างขึ้นเองนะครับ ผมความสุขที่เราสร้างได้ บริเวณคันนา ความสุขบนคันนานะครับ คันนาทองคำปลูกผักบนคันนา ปลูกผักแบบไม่ต้องรดน้ำ ปลอดภัยปลอดโรคนะครับผม จะยุ่งยากช่วงแรกๆที่เราทำการปลูกนะครับ ต้องดายหญ้า ก็ ท่านไหนสนใจก็มีวิธีนะครับผมคลิปหรือลิงก์ ก่อนหน้านี้นะครับผมสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ วิธีการปลูกการดูแลการเด็ดยอดการ ทำค้างนะครับสำคัญก็มีอยู่ 3-4 ขั้นตอนนะครับผมจากนั้นก็รอเก็บผลผลิตอย่างเดียวครับผมถั่วฝักยาว ของเราปลูกผักบนคันนาทองคำนะครับปลูกได้ง่ายๆปลูกได้ง่ายๆง่ายจริงๆนะครับปลูกแล้วก็ รอเก็บผลผลิตอย่างเดียวตอนนี้ถั่วฝักยาวของเราอายุได้ 37 วัน ใกล้จะได้เก็บผลผลิตแล้วครับรอติดตามนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอ การปลูกผักบนคันนาเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องสาวน้อยผู้ไท ใจรัษ์เกษตรด้วยนะครับจะได้มา แชร์ความรู้ประสบการณ์แบ่งปันการปลูกพืชผักความรู้ต่างๆเกี่ยวกับการเกษตรนะครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ถั่วฝักยาวบนคันนาทองคำ